สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้นำความหมายของ Crescendo มาสู่เราในวันนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Music Devotion ดนตรีน่าคิดนะครับนำเสนอโดยสมาคมดนตรีคริสตจักรหรือ Church Music Association ครับ วันนี้อยู่กับผมเจฟฟรีย์เช่นเคย ในวันนี้เราจะได้เรียนรู้จักกับคำว่า Crescendo ครับ ซึ่งในภาษาอิตาเลียนเนี่ยถ้าเกิดว่าตัว S มาอยู่ติดกับตัว C จะออกเสียงเป็นชอช้างครับ เพราะฉะนั้นสำเนียงอิตาเลียนก็จะออกว่า Crescendo พูดตามนะครับ Crescendo แต่ถ้าเราจะออกสำเนียงภาษาอังกฤษก็จะออกว่า Crescendo ครับ ซึ่งคำนี้นะครับเป็นคำที่ผมเชื่อว่าวัยรุ่นไทยเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะฮะเพราะเป็นชื่อวงดนตรีครับผม ซึ่งเป็นเจ้าของบทเพลงต่อไปนี้ฮะดินแดนแห่งความรักน่าจะคุ้นกันขึ้นมาบ้างนะครับผมซึ่งอดีตนักร้องนำที่เขาร้องบทเพลงนี้ไว้เนี่ยก็คือคุณบีพีรพัฒน์ซึ่งเขาเป็นคริสเตียนด้วยนะครับเราจะได้เห็นเขารับใช้ในงานต่างๆด้วย ไปติดตามผลงานของเขากันได้นะครับผมเมื่อเราเจอเครื่องหมาย crescendo เนี่ยหมายความว่าเราจะต้องเล่นหรือร้องให้ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆครับและเมื่อสัญลักษณ์นี้ไปอยู่บนโน้ตเพลงเนี่ยหน้าตาของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับเครื่องหมายน้อยกว่าครับและอีกอย่างหนึ่งครับสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่เราจะเจอบนโน้ตเพลงเนี่ยบ่อยมากๆเลยครับซึ่งความหมายเนี่ยเขาจะตรงข้ามกับคำว่า decrescendo นะครับ decrescendo แปลว่าให้ค่อยๆเล่นเบาลงเรื่อยๆนะฮะซึ่งเครื่องหมายสัญลักษณ์ของเขาก็จะตรงกันข้ามนะครับเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับและเมื่อเรานำสองเครื่องหมายนี้มาอยู่รวมกันก็จะได้ท่าเต้น Baby Shark ครับ Baby Shark จูจูดูดูดู Baby Shark จูจูดูดูและพี่น้องก็สามารถเอาไปจำท่าได้นะครับว่าสัญลักษณ์ของ Crescendo เนี่ยคือ Baby Shark นะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่สำคัญต่อไปนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ฟังการแบ่งปันจากอาจารย์ศึกษาครับเครื่องหมาย Crescendo ที่ปรากฏอยู่บ่อยๆในตัวโน้ตอาจจะมีความหมายที่ปรากฏอยู่บ่อยๆในชีวิตของเราเช่นกันเชิญฟังครับ
พี่น้องครับโปรดอย่าลืมนะครับว่า Crescendo นั้น คือภาษาดนตรีที่พูดถึงความสมดุลครับความสมดุลระหว่างความเข้มของเสียงและการเคลื่อนไหว ไปของเสียงดนตรี ชีวิตของพวกเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราต้องมีความเข้มข้น ฝ่ายวิญญาณ ในขณะเดียวกันครับเราก็มีการก้าวสูงเคลื่อนไหวไป ในอนาคตเพื่อที่จะไปถึงวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่พระเจ้าตั้งให้กับเรา พี่น้องครับ ถ้าถามว่าเครื่องมืออะไรที่ทำให้เราจะมีความเข้มข้นฝ่ายจิตวิญญาณเข้มแข็งฝ่ายจิตวิญญาณและ ฝ่ายจิตวิญญาณของเรานั้นชีวิตจะเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ก้าวสูงขึ้นไปนั้น มีอยู่2ประการครับก็คือ ท่าทีแห่งการเชื่อฟังและ ท่าทีแห่งความสัตย์ซื่อ การเชื่อฟัง obedience นะครับและก็ความสัตย์ซื่อก็คือ honesty ความสัตย์ซื่อและการเชื่อฟังนั้นเป็นเครื่องมือทั้งสองประการที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นก้าวสูงขึ้นไปอย่างเข้มข้น Crescendo ฝ่ายจิตวิญญาณ พี่น้องครับชีวิตของเรานะครับจะต้องกำหนดเป้าหมายเราจะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ตามพระวจนะของพระเจ้า แล้วต้องตอบสนองต่อวัตถุประสงค์เป้าหมายที่พระเจ้าให้กับเราในชีวิตของเรานั้น ด้วยการเชื่อฟังครับการเชื่อฟังเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ที่สุดอย่างหนึ่งในสองอย่าง การเชื่อฟังนั้นหมายถึงท่าทีที่อยู่ในใจที่เตรียมพร้อมที่จะ รับฟังพระวจนะของพระเจ้าและประพฤติปฏิบัติออกมาด้วยท่าทีที่เรายอมที่จะเชื่อฟังเพราะเรารู้ว่าพระทัยของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเราหลายแต่ละคนนั้น เราจะต้องเชื่อและทำตาม ประการที่สองที่เป็นเครื่องมือที่สำคัญก็คือความสัตย์ซื่อครับ ความสัตย์ซื่อนั้น พี่น้องครับ เราใช้คำว่า honesty เป็นความสัตย์จริงเป็นความสัตย์ซื่อ ที่มนุษย์ควรจะมีต่อผู้ที่ เขารัก เพราะเหตุที่ว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราทั้งหลายและทรงพระคุณมากมายในชีวิตของเรา เราตอบสนองด้วยการจงรักภักดีด้วยความสัตย์ซื่อที่มีต่อพระองค์ และความสัตย์ซื่อสัตย์จริงที่มีต่อพระเจ้านั้น จะทำให้เราทั้งหลายมั่นใจและมั่นคงอยู่ในความเชื่อความศรัทธาที่เรามีกับพระองค์ ด้วยเหตุนี้ครับในพระเจ้าของพระเจ้าก็ทำให้เรารู้ว่า ทั้งความสัตย์ซื่อความสัตย์จริงของพระองค์นั้น จะกลับกลายมาเป็นคุณลักษณะในชีวิตของพวกเรา ที่เราตอบสนองต่อพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าผู้ทรงสัตย์จริงด้วยความสัตย์ซื่อที่เรามีต่อพระเจ้าด้วยความจงรักภักดีที่มีต่อพระเจ้า และความสัตย์จริงสัตย์สุจริตที่พระเจ้ามีกับเรานั้นเราตอบสนองคืน กลับไปหาพระองค์ และนี่คือ Crescendo ครับเครื่องมือทั้งสองประการนี้ ทำให้ชีวิตของเรานั้น มี Crescendo ฝ่ายวิญญาณมีความเข้มข้นฝ่ายวิญญาณและมีความเคลื่อนไหวก้าวสูงขึ้นไป พี่น้องครับการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรา จำเป็นครับ และการที่เราจะต้องเข้าใจพระเจ้าของพระเจ้า และให้พระเจ้าของพระเจ้านั้น และพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นเหมือนกับรางรถไฟนะครับรางรถไฟสองราง ที่ วิ่งไปข้างหน้าพารถไฟวิ่งไปข้างหน้าได้ ฉะนั้นเองพี่น้องครับการพึ่งพาในพระวิญญาณบริสุทธิ์และการพึ่งพาในพระเจ้าของพระเจ้านั้น ทำให้เกิดการขับเคลื่อนชีวิตของเราไปถึงเป้าหมาย พระเจ้าของเรานะครับพระเจ้าเป็นผู้ที่ ประทานกำลังเรี่ยวแรงฝ่ายวิญญาณฤทธิเดชฝ่ายวิญญาณความเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณให้กับเรา ฉะนั้นผมอยากจะสรุปนะครับด้วยเพลง ของมาร์ตินลูเทอร์ซึ่งท่านแต่งด้วยเนื้อเพลงที่มีความหมายพูดถึง คำคำหนึ่งที่สำคัญคือ ยาเบชาวาโอตซึ่งแปลว่าพระเจ้าจอมโยธา คำว่าพระเจ้าจอมโยธานั้น ใช้ในพระคัมภีร์เดิม270ครั้งด้วยกันนะครับ หมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่าพระเจ้า ผู้เป็นชัยชนะของพวกเรา ชีวิตของเรานั้นจะไปถึงเป้าหมายได้ ชีวิตของเราก้าวสูงขึ้นไปได้ชีวิตของเราจะเข้มข้น Crescendo ได้ จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยพระเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งชัยชนะพระเจ้าจอมโยธา ซึ่งเน้นถึงฤทธิ์อำนาจฤทธิ์เดชของพระเจ้า และเน้นถึงความยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงเป็น ชัยชนะของพวกเราขอพระเจ้าให้เกิดสิ่งนี้ Crescendo เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราทุกๆคนครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ให้เราได้รัก พระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ เราปรารถนา ได้มาใกล้พระเยซู เราจะถวายด้วยเพลงนมัสการ จะเปล่งเป็นเสียงชื่นบานสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยคว มชื่นบาน ทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระองค์ ให้เราได้รัก พระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ เราปรารถนา ได้มาใกล้พระเยซู เราจะถวาย ด้วยเพลงนมัสการ จะเปล่งเป็นเสียงชื่นบานสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ทั้งใจและวิญ ญาณ มอบแด่พระองค์ ทั้งใจและวิญ ญาณ มอบแด่พระองค์